ศูนย์รวมเครื่องจักรนวัตกรรมแปรรูปเหล็ก ครบจบที่เดียว ยกระดับงานเหล็กของคุณ รีดเร็ว รีดสวยได้มาตรฐานตอบโจทย์ทุกงานโครงสร้าง เครื่องรีดซีไลน์รีดขึ้นรูปโครงฝ้า แข็งแรง คมชัด ติดตั้งง่าย เครื่องรีดแป รีดโครงแปเหล็กหลังคา แม่นยำ รับน้ำหนักได้ดี เครื่องรีดเมทัลชีท รีดแผ่นหลังคา ลอนคม น้ำไม่รั่วซึม สีสวยทน เครื่องรีดฉาก รีดฉากเป๊ะทุกองศา ใช้ได้หลากหลาย เครื่องจักรคุณภาพสูง ลงทุนครั้งเดียว ใช้งานได้ยาว กำไรคืนเร็ว ขยายธุรกิจได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้เรายังมีบริการ โอ อี เอ็ม แปรรูปเหล็ก นำเหล็กของคุณมาให้เรา หรือให้เราจัดหาเหล็กให้คุณ เพราะเรารู้งานเหล็กที่ดีต้องมีเครื่องจักรที่ใช่ ตลาดเครื่องจักร ดอทคอม ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า แปด เก้า สาม ห้า หก